พี่น้องเอ๋ย ให้เฮาสามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวนึ่งใหม่ อย่าให้เพแตกม้างคือน้ำถืกข้าวเหนียวเด้อ มาแล้วเสียงแจ๋วๆ อีแม่ย่า หักฟดไม้ตีไว้ก็บ่ฟังเด้อมื้อนี้เด้อ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คน FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC คุณย่ากะมาแล้ว channel ก่อนสิไปสิมากะคุณย่าขอฝากช่องคุณย่าแหน่เด้อ ช่องน้อยๆ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ให้นำแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณย่าเนาะ เข้าเรื่องเลย เข้าเรื่องเลย ทีมงานขอบตาดำ ทีมงานหมีแพนด้าไทเฮา เตรียมตัวหรือยัง เตรียมตัวชาร์จแบตโทรศัพท์ไว้ดีๆ เด้อ พรุ่งนี้ก็ถึงวันนัดกันแล้ว เฮามีนัดอยู่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้ออื่น บอสสิปล่อยเพลง น้ำตาอิหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มื้ออื่น วันที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 เวลา 3 โมงเช้า 9 นาฬิกา เจอกันนะจ๊ะ ไทเฮามาซอยกัน นั่งเชียร์นั่งปั่น มื้อแลงอย่านอนเดิกเด้อ ยูทูบเบอร์ทั้งหลาย มื้ออื่นสิได้ตื่นแต่เช้า อาบน้ำทาแป้งหวีผม เตรียมตัว เปิดโทรศัพท์ เปิดไปที่ช่องน้อย ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ช่วยกันดูช่วยกันแชร์ เพราะว่าไทเฮามักสาวน้อยเพชรบ้านแพง <laughs> เป็นภาพเป็นเพลงที่บอสโจเพิ่นเขียนเอง แล้วก็ควบคุมการร้อง ไป เฮาไปฟังเบิ่งดูว่าเพลงทีเซอร์เพิ่นปล่อยเป็นแบบใดแหน่
ไหวบ่
อุ๋งอิ๋งเป็นหยังลูก
เจ็บท้องจ้ะ
ไหวบ่ลูก
หนูย้านบ่ไหวอยู่จ้ะ
เฮาคือศิลปิน แม่นสิเจ็บปานใด ปวดปานใด เฮาก็ต้องสู้เด้ลูก ตอนนี้นี่ FC หน้าเวทีเป็นพันเป็นหมื่น รออีหล่าเด้ ตั้งใจนะลูก สู้นะ
จ้ะ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งลี้ไห้ ลางเทื่อก็นั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเวที ฟ้าช่างกลั่นแกล้ง เด็กน้อยตาดำส่ำวัย 16 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเว็นจ้า
เบิ่งไปแล้วเป็นจั่งใดพี่น้อง ทีเซอร์ เบื้องหลังการที่อิหล่าน้อยขึ้นเวทีเป็นหยังจั่งเจ็บท้อง เจ็บท้องแล้วเป็นหยังจั่งได้ไห้ ความเป็นโตตึงของวง คำว่าศิลปิน ศิลปิน มันก็ค้ำคออยู่ ผู้ใดก็ถามหาอุ๋งอิ๋งมาบ่ อุ๋งอิ๋งมาบ่ ผู้ใดสิบ่อยากขึ้นไปหาแฟนเพลง ผู้ใดสิบ่อยากเจ็บปานใดก็ได้คลานขึ้น คือจั่งพ่อโจเลาว่าหั้นล่ะ มันหยุดบ่ได้ มันป่วยบ่ได้ มันต้องสู้อย่างเดียว เจ็บปานใดก็ต้องได้ฝืน เพราะฉะนั้น เฮาก็ต้องให้กำลังใจ บ่แม่นสิไปว่าให้กันเนาะ ด้วยความรับผิดชอบของงาน ด้วยความที่เจ้าของเป็นโตตึง ไผๆก็รู้ หน้าเวทีคนก็หลาย ผู้ใดก็ฮ้องหาแต่อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง ไผสิบ่อยากขึ้น ไผสิบ่ได้รับผิดชอบ พ่อก็คอยบอกประจำว่า เฮาเป็นศิลปิน เฮาเจ็บปานใดเฮาก็ต้องได้ขึ้นตั่วลูก นี่ล่ะคือคำว่าศิลปิน คำว่าโตตึง คำว่าความรับผิดชอบ มันค้ำคออีหล่า ผู้ใดสิไปว่าเจ็บท้องแล้วเป็นหยังบ่อยู่ข้างล่าง ขึ้นไปเฮ็ดหยัง โอ้ ไม่น่าพูดคำนี้ออกมา ถ้าบ่เป็นผู้ใดมันก็บ่รู้ดอก พ่อโจก็เขียนเพลงได้ดีดี คุณย่านี่เกือบสิ วันนี้ข้างหลังบ่ได้ เบิ่งตรงกลางบ่ได้เด้ ฟังบ่ได้ ถ้าฟังแล้วปล่อยเลยโอเค แต่ฟังแล้วมาเว้านี่ แทบสิเว้าบ่ได้เลย มันจุกในหัวใจ คำว่าศิลปินเด้ลูก โอ้ย มันช่างเป็นคำที่ใหญ่หลวง เป็นคำที่ความรับผิดชอบต้องรอเราอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องรอเราอยู่ เจ็บปานใดก็ได้ทน แถมได้มาอ่านคอมเมนต์อีก อ่านคอมเมนต์แล้วยังมาไห้อีก โอ้ย จั่งแม่นเซาซะเด้อ ผู้ใดไปคอมเมนต์ด่าว่าให้เจ็บช้ำหัวใจก็ได้ ฟังเพลงนี้แล้วก็เปลี่ยนหัวอกหัวใจกลับคืนมาฮักกันแพงกันซะ อย่าไปว่าให้กันเถาะ เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดเต็มที่ของเพิ่น เฮาก็ต้องเบิ่งในด้านบวก เบิ่งเอาความสุข ความสนุกสนาน ความอย่าดราม่า เทปนี้ก็บ่ให้ดราม่าเด้อ เทปนี้ก็มีแต่สิ่งดีๆ สิเข้ามา ขอให้บอสกับอีหล่าน้อย ปังปังปังในเพลงนี้คือเก่า ย่าก็เชียร์คือเก่าหั้นล่ะ รักเหมือนเดิม รักไม่เปลี่ยนแปลง รักก็คือรัก ฮักก็คือฮัก มันเปลี่ยนบ่ได้เนาะ เพราะว่ามันฮักได้แล้วเด้ พรุ่งนี้ บอสเพิ่นตั้งไว้จักล้าน ก็ตั้งไว้ 3 ล้านล่ะ <laughs> คุณย่าตั้งไว้ 3 ล้าน ตอนมื้อแลงนี่เสียบปลั๊ก มื้ออื่นตื่นเช้ากินข้าวอิ่มๆ เรามารอกันที่หน้าจอเลยเด้อ ห้ามไปไสเด้อ ผู้ใดก็ได้ รอที่หน้าจอช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง รอด้วยความจดจ่อ มื้ออื่นมาเบิ่งเด้อ เขาเจ้าสิมีบางช่องเพิ่นสิรันวิวให้เบิ่ง ม่วนขนาดเลย มันดีคัก ลุ้นนี่เหี่ยแตกเหี่ยแตน ลุ้นกว่าเลือกตั้ง สส. หว่างหนึ่งนี่อีก <laughs> สส. สว เพิ่นเปิดก็เป็นเรื่องของเพิ่น มันบ่เกี่ยวกับเฮาดอก เฮาก็มีแต่เบิ่งหมอลำนี่ล่ะเนาะ เทปนี้ก็เดินทางมาฮอดท้ายคลิปแล้ว คุณย่าก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังช่องคุณย่า ตอนนี้ก็ผู้ติดตามก็ขึ้นเรื่อยๆ ฝากกดติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แหน่เด้อ ขอบคุณค่ะ